เทคนิคนี้ทำกำไรง่ายๆ แม่นยำขึ้นได้ด้วยการทิ้งไม้ที่หนึ่งจะเป็นยังไงถ้ามือใหม่รู้เทคนิคนี้แล้วทำกำไรได้เลย โอเคครับก็กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับกลับมีกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ มิสเตอร์ จี ครับและนี่คือช่องของ Easy Trade ครับช่องที่จะมาพาเพื่อนเนี่ยทำกำไรในตลาด Binary Option ได้แบบง่ายๆ Easy Easy หมดเลยนะครับในคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาพาเพื่อนเนี่ยปิดท้ายเดือนไปกับเทคนิคที่แม่นยำที่สุดในเดือนนี้วิธีการเทรดเทคนิคนี้เนี่ยจะเป็นการลดทอนการทบเงินให้กับเพื่อนๆได้ดีมากๆครับเพราะว่าผมจะมาพาเพื่อนเทรดแบบเว้นไม้ที่หนึ่งไปครับโดยที่ออเดอร์ของเราเนี่ยจะเป็นการรอกราฟให้ได้นานที่สุดเพื่อให้ได้ออเดอร์ที่มีความแม่นยำมากที่สุดแล้วคุณเนี่ยจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทบเงินสามไม้อีกต่อไปครับถ้าคุณรอกราฟได้เหมือนผมนะก่อน
นะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันครับผมฝากเพื่อนครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok ของ Easy Trade นะครับโดยเฉพาะ Facebook ของ Easy Trade ครับผมได้มีการอัปเดตไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวครับรวมไปถึงภาพออเดอร์ต่างๆที่ผมใช้เทรดในรายวันนะครับผมเข้าเทรดวันไหนผมก็จะมีการปรับตั้งค่าและก็โพสต์ให้เพื่อนๆดูครับเผื่อซะว่าวันใดวันหนึ่งภาพออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยมันเหมือนหรือคล้ายคลึงกันกับของผมนะครับเพื่อนๆจะสามารถเอาเทคนิคที่ผมใช้เนี่ยไปทำกำไรกันได้นั่นเองนะครับ ในการเล่นแบบไม่เล่นไม้หนึ่งเนี่ยคือเจ้าตัวเส้น ATR แล้วก็เจ้าตัว Parabolic SAR จุดไข่ปลา Passing ของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าผมจะทำกำไรได้ไหมแล้วก็จะทำกำไรไปได้เท่าไหร่ครับโดยข้อดีของมันก็คือคุณเนี่ยสามารถเอาเงินไม้หนึ่งที่คุณไม่ได้เข้าออเดอร์เนี่ยมาใส่ในไม้สองได้เลยแล้วมันก็จะเหลือแค่สองไม้เท่านั้นและวิธีการทำกำไรแบบนี้จะทำให้เรา overtrade ได้ดีมากยิ่งขึ้นครับอย่างแรกเนี่ยให้ทุกคนครับเข้าไปที่ด้านล่างนี้ครับกดไปที่คำว่า indicator ครับแล้วก็เลื่อนลงไปที่คำว่า trend นะฮะหลังจากนั้นให้เรากดไปที่คำว่า ATR trailing stop ตัวนี้นะครับเราเปลี่ยนจากด้านบน สิบสี่ ให้กลายเป็นเลข สิบ ครับแล้วก็ด้านล่างครับจากเลข สอง ให้กลายเป็นเลข สาม ครับหลังจากนั้นให้ทุกคนกด apply ได้เลยครับคุณก็จะได้เส้น ATR ครับโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอกราฟแบบนี้คราวนี้เนี่ยให้เรากลับมาที่เจ้าตัว indicator อีกหนึ่งครั้งนะครับให้เราไปที่ indicator หลังจากนั้นไปที่หมวดหมู่ popular หรือยอดนิยมครับเลื่อนลงมาล่างที่สุดเลยกดไปที่คำว่า Parabolic SAR ตัวนี้นะครับให้เราเปลี่ยนด้านบนครับจาก ศูนย์จุดศูนย์สอง ครับให้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ ครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเปลี่ยน color ให้กับมันเล็กน้อยครับและให้เรากด apply ได้เลยครับคราวนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถทำกำไรในฝั่งการเทรดแบบเล่นแบบเทรนได้แล้วนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมเลือกใช้เทคนิคนี้เนื่องจากว่ากราฟในวันนี้เนี่ยเป็นกราฟในตลาด โอ ที ซี ครับซึ่งในตลาด โอ ที ซี ส่วนมากแล้วเนี่ยกราฟมักจะวิ่งเป็นเทรนไหลครับและอย่างที่เพื่อนๆเห็นครับตอนนี้กราฟก็วิ่งเป็นเทรนไหลจริงๆครับวิธีการทำกำไรของผมนะครับผมจะรอให้มีเส้น ATR ครับเป็นสีแดงนะครับและผมก็จะรอให้มี Parabolic SAR ครับอยู่ด้านบนแบบนี้ฮะในตอนที่กราฟเพิ่งเปลี่ยนเทรนแบบนี้นะครับผมจะเล่นแบบนี้เนี่ยเปิดออเดอร์ไปเลยฮะดูว่ากราฟเนี่ยจะวิ่งไปในทิศทางตามที่เราคาดการณ์หรือเปล่าเช่นกันครับในการกดขึ้นครับผมจะรอให้มีเส้น ATR ครับอยู่ด้านล่างเป็นสีเขียวแบบนี้พร้อมกับ Parabolic SAR ครับก็อยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันแบบนี้เนี่ยเราสามารถเปิดออเดอร์ buy ได้เลยครับเล่นแบบนี้ทบเงินสามไม้มีโอกาสจะทำกำไรได้แต่เนื่องด้วยตัวผมเนี่ยจะเพิ่มความแม่นยำให้มันโดยการเว้นไม้ที่หนึ่งไปเนี่ยแปลว่าในออเดอร์แรกนะครับที่เราจะเข้ากันเนี่ยมันจะต้องมีการแพ้ครับสมมุติว่าเราจะเปิดออเดอร์ buy ครับเราจะไม่เข้าตอนแท่งเทียนเป็นสีเขียวครับแต่เราจะเข้าตอนแท่งเทียนเป็นสีแดงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแท่งเทียนแท่งนี้ปิดแดงแท่งหน้าค่อยเปิด buy แบบนี้นะครับแท่งนี้ปิดแดงแท่งหน้าค่อยเปิด buy แบบนี้นึกออกไหมครับในฐานะการกดลงก็เช่นกันครับเราจะไม่ได้เข้าออเดอร์ในตอนที่กราฟเนี่ยมันปิดเป็นสีแดงนะครับเราจะรอให้แท่งเทียนแท่งนี้ปิดเป็นเขียวและแท่งหน้าค่อยเปิด sell นะฮะแท่งนี้ปิดเป็นเขียวก่อนแท่งหน้าค่อยเปิด sell ครับแบบนี้ก็จะมีโอกาสทบเงินแค่ไม้เดียวเท่านั้นเองและในหนึ่งเทรนครับผมแนะนำว่าเล่นได้ไม่เกินสองออเดอร์ครับและเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะสามารถปั้นพอร์ตจากเทคนิคนี้ไปได้มากน้อยแค่ไหนครับโอเคครับเรามาดูในออเดอร์แรกกันตรงนี้ครับเจ้าตัว Parabolic SAR เนี่ยอยู่ด้านล่างครับเส้น ATR เป็นสีเขียวแบบนี้นะกราฟเพิ่งได้มีการเปลี่ยนเทรนครับเดี๋ยวออเดอร์นี้ผมจะใส่ไปที่ หนึ่งหมื่น บาทเลยแล้วกันและโอ้โหผมได้ราคาดีด้วยครับทุกคนตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับมีโอกาสที่กราฟจะวิ่งขึ้นไปปิดเป็นสีเขียวครับและถ้าทุกคนเห็นเนี่ยประวัติย้อนหลังมาเนี่ยครับทุกคนจะเห็นได้ว่า Parabolic SAR อยู่ด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็ได้มีการเล่นแบบนี้ทบเงินสามไม้มาชนะทั้งหมดเลยแท่งนี้เป็นแท่งแดงแท่งแรกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่หนึ่งที่เราไม่ได้เข้านะเรามาเข้าออเดอร์ในออเดอร์ที่สองครับแล้วเดี๋ยวเรารอดูกันครับว่าออเดอร์นี้เนี่ยผมจะสามารถทำกำไรได้หรือเปล่า โอเค win มาสวยๆครับออเดอร์นี้ผมขอเล่นต่อนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยเราสามารถทบเงินได้อีกไม้หนึ่งนะแท่งนี้มันปิดเป็นแดงนะเผอิญว่าออเดอร์นี้เนี่ยเราบวกมาอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาทผมได้ราคาดีมากๆนะครับในการเปิดออเดอร์นะผมจึงมีกำไรนะครับในออเดอร์นี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยออเดอร์ถัดไปตรงนี้ครับถือว่าเป็นออเดอร์ไม้ทบนะฮะของออเดอร์นี้ครับและเดี๋ยวเรามารอดูกันครับผมได้ราคาดีอีกแล้วฮะมาดูว่ากราฟเนี่ยจะเป็นไปตามที่ผมคาดการณ์ได้หรือเปล่า และเรียบร้อยครับปิดเสมอมาครับวันนี้ผม lucky จริงๆนะทุกคนนะบวกมาอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาทอีกแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ win มาสองออเดอร์แล้วนะครับถึงแม้ว่ามันยังไม่ได้เป็นไปตามที่ผมคาดการณ์สักเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆลองดูประวัติย้อนหลังตรงนี้ดูก็ได้ครับว่า Parabolic SAR เนี่ยอยู่ด้านล่างครับเส้น ATR เป็นสีเขียวเนี่ยฮะแบบนี้เนี่ยถ้าเรานับแท่งนี้เป็นแท่ง confirm ครับก็จะไม้ที่หนึ่งไม้ที่สองก็จะเล่นชนะมานะครับอันนี้ก็แท่ง confirm ไม้ที่หนึ่งไม้ที่สองนี่ก็จะชนะมาเช่นเดียวกันนะสำหรับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับถือว่ามันทำกำไรได้นะ เอ้าเดี๋ยวเราไปหาออเดอร์ที่มันเข้ากันดีๆดีกว่านะครับ เอาอีกสัก หนึ่งถึงสอง ออเดอร์แล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเรามาปิดงานกันดีกว่าครับ ตอนนี้เนี่ยโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในออเดอร์นี้กันครับ ผมเนี่ยอยากจะให้แท่งนี้ปิดเป็นแท่งสีเขียวๆมากเลยนะ เพราะว่า Parabolic SAR อยู่ด้านบนแล้วครับ โอ้โห ผมถือว่ากราฟเปิดโดดอ่ะโอเคผมถือว่าผมได้ราคาดีและกราฟเปิดโดดนะถึงแม้ว่าผมบอกว่าผมเนี่ยจะทำการทิ้งไม้ที่หนึ่งนะครับแต่บังเอิญว่าไม้นี้เนี่ยมันได้มีการไหลลงมาก่อนแล้วนะครับและผมเห็นว่าโซนนี้เนี่ยเป็นโซนค่อนข้างสวยนะครับคนจะสังเกตเห็นว่าดูจากประวัติย้อนหลังตรงนี้เนี่ยสามไม้เอาอยู่ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในโซนนี้ผมก็คิดว่าสามไม้ก็น่าจะเอาอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ทบเงินมานะครับออเดอร์นี้เนี่ยใส่มา สองหมื่น บาทนะฮะจริงๆเนี่ยผมใส่เพิ่มได้อีกนะแต่ผมใส่แค่ สองหมื่น บาทก็พอครับเพราะว่าผมคิดว่าในจุดนี้เนี่ยสวยงามมากๆแล้วนะครับ Parabolic SAR เพิ่งย้ายลงมาด้านล่างครับผมว่าแท่งนี้เนี่ยปิดแดงก่อนแน่ๆฮะและนี่คือการทิ้งไม้หนึ่งของผมครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าออเดอร์นี้เนี่ยผมจะสามารถปิดงานได้หรือเปล่า และเรียบร้อยครับสวยจัดครับออเดอร์นี้บวกมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะครับถึงแม้ว่ากราฟเนี่ยผมจะได้มีการปิดเป็นแท่งสีแดงในตรงนี้นะซึ่งจริงๆเนี่ยถ้ามันปิดเป็นเขียวนี่จะสวยมากกว่านี้ครับและเทคนิคนี้เนี่ยยังคงมีวิธีการเทรดและเกร็ดความรู้อีกมากมายหลากหลายรูปแบบเลยที่ผมยังไม่ได้เอามาสอนในคลิปนี้นะเอาเป็นว่าเบื้องต้นแล้วเทคนิคนี้เนี่ยใช้งานประมาณนี้ครับท่านเพื่อนเนี่ยมีความรู้เรื่องอื่นนะครับมาผสมอยู่ด้วยผมก็ว่ามันจะยิ่งแม่นยำไปมากกว่านี้นะใครที่อยากรู้เทคนิคนี้เนี่ยเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับกดไลค์คลิปนี้
ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มของผมก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะโดย อี พี นี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย